ไปที่คุณต้นดีกว่า อันนี้น่าสนใจนะครับ อยู่ในสายเรียบร้อยแล้ว คุณต้น
สวัสดีครับผอ
สวัสดีครับ คุณต้นยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผมยินดีเช่นกันครับได้คุยกับผอ
ฮะ เรื่องที่คุณต้นจะเล่าให้พวกเราเพื่อนๆชาวเดอะช็อคฟังให้ป๋าฟังเนี่ยเป็นเรื่องประสบการณ์ของพี่ชายใช่ไหม
ใช่ครับผอ
นะฮะ มัน
ฮะเป็น
พี่
ครับ
คุณต้นว่าเลยเชิญ
อ๋อขออนุญาตครับก็คือเป็นประสบการณ์ตั้งแต่สมัยที่พี่ผมไปบวชเกิดเมื่อประมาณปี46ครับผอก็
ฮะ เป็นช่
น่าจะ 20กว่าปีแล้วเกือบ 20
วงที่พี่ชายไปบวชถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็เกิดขึ้นกับพี่ชายโอ้น่าฟังซะแล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายบ้างคุณต้นเชิญเลย
ครับผมก็สวัสดีป้าออสพี่รถน้องพังแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่ชายของผม
ฮะ
ตอนประมาณปี 2546
ครับ
ก็เกือบจะ20 ปีแล้วประมาณ 17-18 ปี
ฮะ
เกิดขึ้นตอนสมัยที่พี่ผมเนี่ยไปบวชเป็นพระจริงๆนะครับป้าออส
ฮะ
ก็คือตอนเขาบวชเนี่ยก็ พี่ชายผมเนี่ยก็เป็นคนอยุธยานี่แหละครับ
ฮะ
ก็ไปบวชอยู่วัดวัดหนึ่ง ที่อำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยฮะ
ครับ
ซึ่งอำเภอเนี้ย อำเภอบางบานอ่ะแต่บอกอำเภอแต่ไม่บอกชื่อวัด
ครับ ครับ
อำเภอบางบานเนี่ยก็คืออย่างถ้าเกิดมีพระบวชใหม่หรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนเช้าๆที่ออกบิณฑบาตเนี่ยป้าออส
ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาจะ บิณฑบาตโดยการใช้เรือ
ฮะ
ก็คือพายเรือไปตามบ้านตามชุมชนตามอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นวิถีชีวิตของคนชาวบ้านแถบนั้นปัจจุบันก็ยังใช้เรืออยู่นะครับแต่ว่าก็ พระก็ไม่ได้พายเรือเหมือนสมัยก่อนแหละตอนที่พี่ชายผมบวช
ฮะ
พี่ชายก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ บวชอยู่ที่วัดเนี้ย ก็ ตอนกิจวัตรก็คือนั่นแหละฮะ ทำโน่นทำนี่แต่ตอนเช้าก็ออกบิณฑบาตออกไอ้นู่นออกทำโน่นทำนี่ก็คือตอนออกบิณฑบาตเนี่ยครับ
ฮะครับ
ก็จะมีคนที่พี่ชายผมเขาเรียกว่าเป็นนายท้ายนะฮะ
ฮะ
เป็นนายท้ายคือแบบว่าคอยขับเรือคอยพายเรือ ให้พระเนี่ยนั่งบิณฑบาตก็คือจะมี ข้าง เป็นนายท้ายคนหนึ่งแล้วก็มีนั่งข้างหน้าอยู่คนหนึ่งแล้วก็จะมีพระนั่งตรงกลางอยู่ประมาณ
ฮะ
2-3 องค์นะฮะ
ครับ
เขาก็ อยู่ดีเนี่ยอยู่ดีก็มาคุยกับพี่ชายผมบอกว่าเนี่ย ท่าน ผมมีเรื่องจะเล่าให้ท่านฟังเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นสดๆเลย
ฮะ
เขาก็ เล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าตอนที่จะตื่นออกมาเพื่อที่จะทำการเอาเรือมาเทียบท่าเนี่ยป้าออด
ครับ
ก็คือลักษณะวัดเนี่ยจะอยู่ข้างบนแล้วทางที่จะลงไปท่าน้ำตรงวัดเนี่ยลักษณะจะเป็น บันไดปูนป้าออด
ฮะ
ค่อนข้างชันลงไปข้างล่างพอลงข้างล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้มันจะมีเป็นเหมือนเป็นโป๊ะครับป้าออดเป็นโป๊ะสี่เหลี่ยม
ฮะ ฮะ ฮะ
ครับแล้วก็จะมีแบบว่าเอาเรือมาจอดอยู่ตรงนี้ลำนึงตรงนี้ลำนึงเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยพี่ชายบอกว่าพระที่วัดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเวลาออกบิณฑบาตก็ออกกันไปคนละสายอย่างสายพี่ชายผมเนี่ยเป็นสายไกลหน่อย
ฮะ
ตอนออกเนี่ยก็จะออกแต่เช้ามืด ก็คือเช้ามืดนี่คือก็ประมาณ 4:30 ตี 5เนี่ยฮะ
ครับ
ก็ออกแล้ว ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าตอนที่จะลงมา เอาเรือมาเทียบท่าเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาก็เห็นมี ลุงเนี่ยอยู่คนหนึ่ง ลุงในที่นี้นี่คือตอนนั้นแกเล่าให้ฟังว่าก็อายุประมาณ 50-60 ครับป่า
ฮะฮะฮะ
นั่งอยู่ตรงท่าน้ำ
ฮะ
นั่งอยู่ตรงโป๊ะนะฮะโป๊ะที่เป็นท่าน้ำตรงวัดเนี่ยซึ่งตอนที่ลุงเขาเดินลงมาเนี่ยลุงที่เป็นนายท้ายเดินลงมาเนี่ยก็แปลกใจเอ๊ะทำไม แต่เช้ามืดเลยทำไมมีใครมานั่งอยู่ตรงท่าน้ำตรงโป๊ะอะไรประมาณนี้ฮะ
ฮะ
เขาก็เดินลงไปก็มันก็ค่อนข้างมืดนะฮะเขาก็ไม่เห็นหน้าเขาก็ถามว่าเอ้าลุง มานั่งทำไร
ฮะ
มาแต่เช้ามืดเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยฮะลุงก็บอกอ๋อเนี่ยนั่ง เขาก็ไม่ตอนแรกเขาเหมือนจะพูดแต่ลุงนายท้ายบอกว่าเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะฮะ
ฮะ
ซึ่งบริเวณที่ตัวเขาเนี่ยก็จะมี เหมือนแบบคนเพิ่งขึ้นมาจากน้ำมาปะออนก็จะมีคราบน้ำมีอะไรอยู่
เออ
แล้วลักษณะเขาเนี่ยเขาถอดเสื้อ แล้วนุ่ง คล้ายๆ กางเกงคล้ายๆกางเกงแบบว่ากางเกงคล้ายๆกางเกงผ้าแพรกางเกงหม้อห้อมอะปะออ
อา
สีแบบออกยินๆอย่างนั้น
อา
ประมาณนั้นนะครับ
ฮะ
นั่งอยู่เขาก็เดินมาถามว่าอ้าวลุงแล้วมานั่งอยู่อย่างเงี้ยไม่หนาวเหรอ เขาก็ถามลุง
ฮะ
คนนี้ไปลุงเขาก็ไม่พูดอะไร
ฮะ
เขาก็ส่ายหน้าแล้วเขาก็ยิ้มยิ้ม พอลุงในท้ายเขาเห็นว่าลุงไม่พูดอะไรปุ๊บเขาก็ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็หันไป หยิบเรือจะหยิบไอ้โซ่เรือนะครับเพื่อที่จะดึงมาเทียบท่าปรากฏว่าป้าออดพอหันมาอีกทีนึงเนี่ย
ฮะ
ลุงคนนั้นไม่อยู่แล้วครับ
อ้าว
หายไปแล้วหายไปจากตรงนั้นเลยป้าออดแล้ว
ซึ่งก็ไม่ห่างกันแน่ๆแหละใกล้ๆกัน
ใช่ครับใช่คือจังหวะแค่ช่วงที่หันไปหยิบ ไปดึงโซ่เรือมาเพื่อที่จะดึงมาเทียบท่าเนี่ยหันมาอีกทีหนึ่งลุงหายไปแล้ว
เออ
หายโดยที่แบบว่า ไม่มีเสียงน้ำหรือไม่มีเสียงอะไรเลยนะ
ฮะ
ต่อคือหายไปเฉยๆอะครับ
ซึ่งถ้าเดินไปก็ต้องเห็นล่ะเพราะว่าบันไดชัน
ลุง ใช่ครับก็คือถ้าเดินไปเนี่ยเขาก็ต้องเห็นว่าเดินขึ้นไปอันนี้คือหายไปแบบไม่มีวี่แวว
อืมอืม ฮะ
เขาก็คือตอนนั้นเนี่ยก็สงสัยแต่ก็ยังไม่ได้อะไรมากเพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยการทำมาหากินของชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็จะมี เป็นเหมือนประมงอะปะออก็คือ
ครับ
ลงข่ายดักปลาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อาอาอา
ก็อาจจะเป็นชาวบ้านแถวนั้นออกมาหากินตอนเช้าก็ไม่ได้คิดอะไร ก็พายเรือไปก็พารุ่นพี่ผมไปบิณฑบาต ตามปกติ กลับมาก็ยังปกติอยู่ จนทีเนี้ย วันนั้นเนี่ย พี่เลยเขาว่าลุงบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขานอนไปแล้วเขาฝันว่า วันเนี้ยที่เขาจะมาเป็นนายท้ายเนี่ยเขาคือรอบเนี้ยเขาไม่ได้เป็นนายท้ายให้พี่ชายผมแหละเขาเป็นนายท้ายให้พระใหม่อีกองค์หนึ่งก็คือมีพระใหม่
ฮะ
มาบวชอยู่องค์หนึ่งอันนี้ในฝันนะครับป้าออส
ได้ฝันฮะฮะ
ครับผมเขาก็ลงมาปรากฏว่าพอตอนที่เดินลงมาเนี่ย ก็เห็นลุงคนเนี้ยนั่งอยู่ที่เดิมเลย ป้าออส
เออ
เขาก็แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาเห็นหน้าแหละว่าเป็นใครเพียงแต่เขาว่าคือสมัยก่อนเขาก็จะไม่ค่อยสนิทอะไรกันมากนะครับก็รู้แล้วว่าอ๋อเป็นลุงคนนี้พระใหม่ก็เห็น พระใหม่ก็ยังถามลุงเลยเอ้า โยมแล้วลุงเขามานั่งทำไมเนี่ยไม่หนาวหรอมานั่งแต่เช้ามืดแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา อา ฮะ
ลุงเขาก็บอกว่า ก็นั่นน่ะสิเนี่ยผมเห็นว่ามานั่งตั้งแต่เมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนแหละถามอะไรก็ไม่ตอบ
ฮะ อา
สายหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อวานหันไปอีกทีอยู่ดีนึงแกก็หายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแกก็พูดตามภาษาของแกอันนี้คือ
ครับ
พอจังหวะที่แกบอกว่าแกก็หายไปแล้วแล้วแกเดินลงมาพระใหม่ก็เดินลงมาปรากฏว่าลุงคนเนี้ย แกก็กระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายไป เหมือนว่ายไปกลางแม่น้ำอ่ะ
ครับ
ป้าออด ซึ่งพอว่ายไปตรงกลางแม่น้ำปุ๊บลุงก็ บอกว่าลุงก็ตกใจตื่น
ฮะ
พอตื่นมาก็เป็นเวลา เช้าพอดี
ฮะ
ซึ่งวันนั้นก็พาพี่ชายผมไป นั่นแหละครับพาไปบิณฑบาตอะไรตามปกติก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนพอมาอีกวันหนึ่งเป็นวันที่3เนี่ยปรากฏว่าที่วัดเนี่ยมีงานบวชป้าออด
ฮะ ฮะ ครับ
เป็นงานบวชนาค บวชพระใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
ลุงแกก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะก็คงเป็นแบบว่าคงเป็นลูกหลานแถวนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
พอทีนี้พอมาตอนเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่า พอลุงเห็นหน้าพระใหม่เนี่ยลุงก็เอะใจเอ๊ะ ทำไมหน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็น
ฮะ
เหมือนเคยเห็นที่ไหนตอนนี้ลุงก็บอกว่าลุงก็ยังนึกไม่ออกว่า เคยเห็นที่ไหนวะลุงก็อ๋อสงสัยคนแบบ
อ๋อ
คง คงแบบว่า
อ๋อ
อย่างนี้อย่างนี้มั้ง อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอจังหวะเดินลงมา ลุงก็เห็นไอ้ตาคนเนี้ยนั่งอยู่อีกป่าคือ
ครับ
พอเห็นนั่งอยู่คือแกก็ถามคำเดิมเลยพอแกถามคำเดิมปุ๊บแกก็นึกได้ว่าเฮ้ย คุ้นๆเหมือนที่ฝันนี่หว่า
อา
ครับปรากฏว่าแกก็นึกขึ้นได้ว่าที่ฝันนี่หว่าว่ามีพระใหม่มาบวช แล้วก็มีลุงนั่งอยู่ตรงเนี้ย
อา
แล้วพระใหม่องค์เนี้ยก็เห็นด้วยนะป้าออสก็เห็น
อาๆ
ลุงคนนี้เหมือนกัน
อา
ทีเนี้ย ลุงเนี่ยพอถามไปแล้วปุ๊บเขาก็ไม่พูดแรงคราวนี้พระถามมั่งพระถามว่าเอ้าโยมมานั่งทำไร ไม่หนาวเหรอ
อาคือประโยคเดียวกับที่ในฝันเลย
ใช่ครับคือพูดอะไรในเหมือนกันทุกอย่างเลยเหมือนที่ฝัน
อืม อืม
ที่ผ่านมาแล้ว แต่คราวนี้ ลุง ที่นั่งอยู่ตรง โป๊ะไอ้ตรงท่าน้ำอะครับป้าออดเขาตอบพระเขาบอกว่าหนาวแต่ขึ้นไม่ได้
บันไดอา อา
เขาตอบพระไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แกบอกว่าหนาวก็หนาวอยู่ครับหลวงพี่แต่ขึ้นไม่ได้เขาก็พูดอย่างเงี้ย
โอ๊ย
ซึ่งพระใหม่เนี่ย ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ก็เพราะว่าอ๋อขึ้นไม่ได้นี่คืออาจจะเจอแบบว่า ยัง ติดหาปลาติดลงข่ายติด
ติดข่ายยังอะไร
ใช่ครับป้าออด
ซึ่งตอนนั้นน่ะคุณต้น
ครับ
ลุงคนที่เป็นเจ้าของเรือ ที่ที่พาพระไปรับบาตรเนี่ย
ครับ ครับ
ในใจลุงอะตอนนั้นป๋าว่านะแกคิดว่านี่คือเรื่องแปลกที่มันเกิดขึ้นแบบเฮ้ยอะไรอะไรแล้วล่ะคนเดียว
ครับ ใช่
ถูกไหมเออๆๆแล้วไงต่อ
ใช่ครับป้าออด
อุ๊ยน่ากลัว
แล้วทีนี้พอหลังจากที่พอลุงที่นั่งอยู่ที่พระถาม
ครับ
ลุงที่นั่ง อยู่แล้วพอถามเสร็จเขาก็กระโดดลงน้ำไปเหมือนเดิมป้าออด
เหมือนเดิมเป็นเหมือนในภาพที่ฝัน
ใช่เหมือนในฝันเหมือนที่ลุงเนนท้ายเรือฝันเลยเพียงแต่ว่าลักษณะการกระโดดลงน้ำครั้งเนี้ยไอ้บนตรงที่เขานั่งเนี่ยมันมีรอยคราบน้ำอยู่ป่าออด
อา
แต่ไอ้ตอนแรกไอ้วันแรกๆที่ลุงบอกว่าลุงเห็นแล้วก็ลุงฝันเนี่ยไม่มีคราบน้ำเลยคือแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรเลยอะหายไปเฉยๆ
เออๆ อา
แต่คราวเนี้ยมีคราบน้ำอยู่บน โป๊ะอะฮะ
ครับ
เขาก็ ทำไมวันก่อนไม่เห็นมีคราบน้ำแล้วก็ น้ำอะไรน้ำขึ้นหรือเปล่าหรือว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบริเวณที่เขาพาไปบิณฑบาตเนี่ยมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยามันก็ค่อนข้างที่จะกว้าง
อืม ครับ
ครับแล้วกว้างแล้วเมื่อคืนนี้น้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ ลงในท้ายก็พาพระใหม่ไป ทีนี้ <coughs> พระพี่ชายผมเนี่ย พอหลังจากที่มีในท้ายคนที่พาแกไปประจำเนี่ยพาพระใหม่ไปก็จะมีอีกคนนึง
ครับ
ที่มาพายแทน
ครับๆ
<coughs> ปรากฏว่าคนที่มาพายแทนแล้วมารอหลวงพี่ผมเนี่ย ก็เดินลงมาคือเหมือนลงมารอแล้วหลวงพี่ผมบอกว่าตอนที่เขาเดินลงมาเนี่ย <coughs> ขออนุญาตครับ ตอนที่เขาเดินลงมาเนี่ยเห็น ลุงคนเนี้ยลุงอีกคนหนึ่งเนี่ยเหมือนนั่งคุยอะไรกับใครอยู่คุยแบบว่าเหมือนคุยหยอกคุยอะไรกันอะ
อา
ตอนเหมือนคุยเล่นกันแบบ มีขำมีอะไรกันบอกโบกไม้โบกมือกันอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนแบบเพื่อนแย่หยอกอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่ง หลวงพี่ผมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีหลวงพี่ผมแล้วก็มีพระอีกองค์หนึ่ง
ครับ
เดินลงมา ทั้งคู่ไม่เห็นว่ามีใครนั่งอยู่เลยไม่มีเลย
เออ
ก็เลยแปลกใจว่า แล้วลุงคุยกับใครอันนี้คือเขามา คุยกันตอนหลังว่าเอาเอ๊ะลุงคุยกับใครท่านเห็นไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
หลวงพี่ผมก็บอกก็ไม่เห็น ก็นึกว่าแบบคุยตะโกนคุยกับใครอยู่ในน้ำอะไรหรือเปล่าก็ไม่มี
อืม อืม
จนสุดท้ายป้าออด หลังจากวันนั้นพอ พระใหม่ ไปบิณฑบาตเสร็จแล้วก็หลวงพี่ผม บิณฑบาตเสร็จเนี่ยก็กลับมาซึ่งตอนที่กลับมาเนี่ยมันก็เป็นเวลาไล่เลี่ยกันครับ ช่วงนั้นเนี่ยตอนที่กลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นว่าตรงบริเวณโป๊ะเรือท่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เหมือนมีพวกกู้ภัยพวกอะไรมาอยู่ที่บริเวณนั้นนะฮะเยอะเลย
อา
ก็มาดูเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยพายมาใกล้ๆ ปรากฏว่าตอนจังหวะที่พายมาใกล้ๆเนี่ย ก็เห็นมีกู้ภัยเนี่ยเอาผ้าขาวเนี่ยป้าออส
ครับ
มาห่อศพไว้แล้วครับ
เออๆ
มาห่อศพไว้ก็ทีนี้พอจังหวะที่เขาจะพอเรือจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะขึ้นไปเนี่ยเขาก็เลยถามกันว่า มีอะไรกันหรอโยมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วจังหวะที่พอถามว่ามีอะไรกันเหรอโยมเนี่ยป้าออดคือตอนเช้าๆตอนสายๆเนี่ยอย่างตามริมแม่น้ำตามอะไรเงี้ยมันจะมีลมใช่ไหมป้าออด
ครับ
ลมมันพัด ผ้า ขาวอะครับเปิดให้เห็นหน้า
เฮ้ยเหรอ
ใช่ป้าออดคือเห็นหน้าเนี่ยหลวงพี่ทั้งหลวงพี่ทั้งลุงในท้ายทั้งพระใหม่เนี่ย
ครับ
โอ้โห
ตกใจกันหมดทุกคนเลย
ป้าออด จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับหลวงพี่บอกโอ้โหขออนุญาตนะครับบ่ากูแทบร่วงกำลังจะยืนขึ้น
ครับ เออ
จากเรือเนี่ยเพราะว่าเป็นลุงที่เขาเห็นกันเป็นลุงคนนี้แหละ
หลายๆคืนหลายๆเช้านั่นเอง
ใช่ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นคนเดียวกับที่ลุงในท้ายเนี่ยฝันเห็นว่าลุงคนเนี้ยชอบมานั่งอยู่ท่าน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถามว่าหนาวไหมแกก็ไม่พูดไม่ยอมพูดอะไรเลย
ครับ
นั่นแหละฮะสรุปก็คือเจอเป็นศพ ก็คือเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าก็คือ ตอนที่ลุงคนนี้ออกมาเหมือนแบบว่าคือลุงคนนี้ป่าออดปกติแกก็จะมีอาชีพหาปลาดักอะไรของแกตามบริเวณนั้น
อาๆอ้าว
นะฮะ ทีนี้วันนั้นเนี่ยลูกสาวแกบอกว่าวันนั้นเนี่ยแกก็ออกจากบ้านมาแต่เช้ามืดก็คือซึ่งเป็นปกติของแกแหละครับทุกเช้ามืดแกก็จะออกมา วางเบ็ดดักข่ายดักปลาอะไรของแกอย่างเงี้ยครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยลูกสาวบอกว่าออกมาแต่เช้ามืดเนี่ยพอ อย่างปกติเนี่ย ถ้าอย่างสายหรือไม่เกิน7:30 8 โมงเนี่ยพ่อจะต้องกลับมาบ้านแหละ
ฮะ
ทีนี้วันนั้นเนี่ยพ่อยังไม่กลับ ลูกสาวก็เอะใจก็แปลกใจทำไมพ่อยังไม่กลับก็ไปหาที่ไหนก็ไม่เจอเรือเจออะไรก็เลยไปแจ้งความแจ้งอะไรไว้
ฮะ ครับ
จนสรุปกู้ภัยก็ไปเจอเรือเนี่ยครับอยู่ เหมือนลอยอยู่กลางแถวแม่น้ำอ่ะป่าออด แล้วลักษณะศพเนี่ย คือเหมือนแบบว่าโดนข่ายโดนอะไรพันตามตัวตามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเดี๋ยวนะพี่ต้น หมายถึงว่า
ครับ
มีคนไปแจ้งหรือว่ามัน
คือ
พบว่าเรือเนี่ยลอยไปตามแม่น้ำถูกไหม
ครับผม
เขาถึงมาค้นหาผู้
ผู้เสียชีวิตคนนี้ฮะ
อ่า
ก็คือลูกสาวเนี่ยเห็นว่า คือวันนั้นนั่นแหละวันที่คาดว่าแกน่าจะเสียชีวิตเนี่ยครับประมาณ3 วันเนี่ย
อ่า ก็คือวันแรกเลยอย่างนั้นหรือเปล่าอ่า
ใช่ลูกสาวก็ไปแจ้งความไว้เลยแต่ว่าสมัยก่อนป่ะออสมันก็ไม่เหมือนสมัยนี้นะครับที่แบบว่าข่าวมันจะเร็วเนาะมันก็จะรู้แบบว่าตำรวจรู้อะไรรู้แต่ว่าคือจะไม่รู้กันมากไงจะไม่รู้แบบในวงกว้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เออเออเออ ฮะ อืมอืม อืม
แล้วประกอบกับพระหลวงพี่ผมเนี่ยแกก็อยู่แต่ในวัดแล้วก็ออกบิณฑบาตอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไม่ค่อยรู้อะไร
เออ แล้วมันเช้ามันไม่มีคนคุณต้นแล้ว
ครับ
คุณลุงท่านเนี้ยไปดลจิตดลใจหรือไปเข้าฝันใครหรือเปล่าเพราะว่าแม่น้ำมันก็ตั้งกว้างนะคือป๋าเดาเอานะ
ครับ เออ
แล้วเจ้าหน้าที่จะรู้ได้ไงว่าต้องมาดำตรงจุดนี้มางมตรงจุดนี้หรือว่าแกลอยขึ้นมาหรือ
ครับ คือเปล่าคือลักษณะ มันเหมือนลอยแล้วคือไม่เชิงลอยครับหลวงพี่บอกว่าคือเหมือนมันมีแบบว่าเศษพวกตาข่ายพวกอะไรปะออสมันไปติดอยู่ตรงใต้โป๊ะ ไอ้ตรงใต้ข้างล่างอะนะฮะ
เออ
แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนแบบว่าก็เลยสงสัยอุ้ยใครมาดักที่บริเวณท่าน้ำที่วัดอะไรแบบอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋ออ๋อซึ่ง ตรงนั้นเป็นเขตอภัยทานแล้วมันมี
ใช่ครับ
ไม่ควรมีตาข่ายไม่มีอะไร
ใช่
ก็เลยให้ไปคนไปงมไปเดือเอาขึ้นมาเอาข่ายขึ้นมาแล้วก็บังเอิญไปเจอลุงคนนี้ติดอยู่
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
แกอาจจะเสียชีวิตมาจากทางอื่นแกไม่ได้มาหาตรงนี้ก็เป็นไปได้ถูกไหม
ใช่
แล้วแกก็ลอยมา
ใช่ครับป้าออด
ติด
ใช่
ตาข่ายโอ้
ครับแล้วเรือเนี่ยเจอห่างออกไปจากวัดเนี่ยประมาณเกือบเกือบโลนะป้าออดคือมันก็ลอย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 ไปติดอยู่ตรง ริมนะเป็นเหมือนแบบว่า
อืม
เป็นเหมือนพุ่มไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยป้าออดซึ่งทำให้มองไม่เห็น
อ่า ซึ่ง ครับไปซุกอยู่ในพุ่มไม้ริมน้ำว่างั้นเถอะ
แต่พอ ใช่ใช่แต่พอเจอศพแล้วเนี่ยหลวงพี่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจอเรือได้ยังไงนะว่ามันอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะแบบว่า
อ๋อ เออ
ลูกสาวไปขอว่าให้เจอพ่อแล้วก็เจอเรือเจออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยไปเจอกัน
เออ อ๋อ
นั่นแหละครับ
ซึ่งจริงๆแล้ววัดเนี่ยก็น่าจะเป็นตั้งอยู่ริมแม่น้ำซึ่งเป็นลำน้ำสาขา
ครับ
พายออกไปเรื่อยๆไปรับบาตรโปรดญาติโยมเนี่ยก็จะไปทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาได้ถูกไหม
ครับ ครับผม
อ๋อ
ครับผม นั่นแหละฮะ
โอ้
เรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับที่ได้ฟังจากพี่ฟ้า
เฮ้ยน่ากลัวนะ
ครับ
คือตอนที่เจอเหตุการณ์น่ะ ก่อนที่จะเจอร่างของลุงนะไม่น่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัวแต่พอมันถูกเฉลยออกมาน่ะโห
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า ทั้งลุงเราเรียกลุงนายท้ายเรือดีกว่านะ
ครับครับ
ทั้งลุงนายท้ายเรือทั้งหลวงพี่
ครับผม
ทั้งพระ
ครับ
เณร ที่บวชก่อนที่ไปบิณฑบาต
ครับ
ทุกคน เห็นลุงคนนี้ได้มีโอกาสพูดคุยทักทายทุกอย่างเหมือนปกติหมด
ใช่ ใช่ครับ
เพียงแค่มีจุดสงสัยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ย ตรงนี้นิดหนึ่งพี่ต้น
ครับครับ
พระบวชใหม่ รูปนี้องค์นี้เนี่ยองค์ที่
ครับ ครับ
ในท้ายเรือฝันคืนที่สองเนี่ย
ครับ
ว่าเป็นรูปที่ถามคุณลุงริมท่าน้ำเนี่ย เขาเป็นญาติกับคุณลุงป่ะ
ครับ เป็นญาติกับ ลุงคนที่เสียชีวิตเหรอครับป๋า
ใช่เป็นญาติไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่นะ
ครับก็คืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้ว
แล้ว ฮะ แล้ว
ครับ
แล้วทำไมอันนี้ป๋าสงสัยเฉยๆนะ ว่า
ครับครับ
มีอะไรเกี่ยวพันกันหรือเปล่าแล้วทำไม คุณลุงที่เสียชีวิตอะถึงเลือกที่จะตอบพระใหม่รูปนี้
ใช่ ผมก็สงสัยเหมือนป้าออดเนี่ยครับเพราะว่า
เหรอ
ตอนแรกลุงที่เป็นในท้ายเนี่ยก็ถามก็ไม่ตอบไม่อะไร
เออ
จนสุดท้ายที่เป็นพระใหม่เนี่ยก็ถามว่า ไม่หนาวเหรอลุงหนาวไหมลุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
นั่นแหละฮะลุงก็บอกว่าหนาวแต่
แต่ขึ้นไม่ได้เพราะว่าร่างแกอยู่ข้างใต้เนาะคุณต้น
ยังขึ้นไม่ได้ ใช่ ใช่ครับอยู่ข้างใต้
ร่างแกอยู่ในน้ำ
ครับ
โอ้โห
ซึ่งก็ไม่มีใครเอะใจไม่มีใครคิดอะไรเลยนะต่อเพราะว่า
อา
ปกติอย่างวิถีชีวิตชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะหาปลาหาอะไรกันเป็นปกติอยู่แล้วครับ
เออๆเออ
ใช่ก็ไม่คิดว่าแกจะมาอยู่ใต้โป๊ะนี้
จนตะข่ายมันลอยมา
ครับ
หรือ
เหมือนมันลอยโผล่
เรา ถ้าเรามองอีกมุมนะคิดอีกมุมนะคุณต้น
ครับ ครับผมครับ
คุณลุงผู้เสียชีวิตอะท่านอาจจะมาดักข่ายตรงวัดก็ได้ซึ่งมันเขตอภัยทานนะ แล้ว
อืมครับอ่า
แล้วบาปอะ
ใช่ป่ะอ๋อน่าจะมีส่วนเนาะ
แต่ตอนแรกป๋าก็ไม่อยากพูดแบบนี้เหมือนให้ร้ายแกไง
ครับ
เออๆก็ไม่อยากพูด
ครับ
โอ้โฮ
เหมือน วูบเป็นลมอะไรเงี้ยก็คือตะข่ายพันตัวพันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ แล้ว ใช่ คืออาจจะไม่ได้อ้วกคือมันพันนะแล้วมันออกไม่ได้อะนะ
สันนิษฐาน อ่าใช่ครับอ๋อแล้วก็แบบ
เออ
จมไปพอจมไปจมมามันก็ขาดอากาศหายใจยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งมัดนะพวกเนี้ย่
ใช่ ยิ งพันอะ
ใช่ครับ
คุณต้นแล้วหลังจากที่ ทุกคนทราบ พบศพผู้เสียชีวิตพบศพคุณลุงแล้วอะเขาทำอะไรกันบ้างเขา
ครับ
คุยเขาอะไรกันบ้างหมายถึงว่าพระหลวงพี่มัคทายกหรือว่านายท้ายเรือ
อืม ก็คือคุยกันปกติอะก็คือจนมารู้ที่หลังว่าลุงก็มาเล่าให้หลวงพี่ฟังว่าเออเนี่ยฝันถึง
เออ
พระใหม่ก็เล่าให้ฟังเออวันนั้นเห็นลุงแล้วก็ลุงในท้ายคนใหม่เนี่ยที่มาพายแทนลุง
เออ
ในท้ายคนแรกเนี่ยก็บอกเออวันนั้นน่ะก็ยังนั่งคุยกับเขาอยู่เลยยังคุยเล่นกันอยู่เลยว่าถ้าได้ปลาเอามาแบ่งฉันกินบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ อืมอืม
ครับ นั่นแหละครับพอหลังจากนั้นก็ พี่ผมก็ บวชได้อีก3-4 วันก็สึกแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจออะไรแล้ว
ฮะ โอ้ น่ากลัวเลยอะ
ครับ
เออ อย่าบอกว่าวัดพระขาวนะ
ไม่ใช่ครับป่า
เออ ไม่ใช่ บางบานเนี่ยคุณผู้ฟังบางบานอยุธยาเนี่ยเป็นแหล่งสรรพวิชาของพระเกจิชั้นนำ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับผมบอกได้เลย
ครับ ครับ
ใครไป
ครับผม
ทำบุญ ผ่านบางบานเนี่ย วิ่งไปเส้นในนะคุณผู้ฟัง จากกรุงเทพนะกาญจนาภิเษกทะลุยาวๆไปแล้วก็เข้าบางบานโหคุณจะได้ไหว้ได้กราบได้ทำบุญในวัดที่แบบดังๆเพียบผมพูดเลย
ครับ
นะฮะ
มาเลยครับป่าออด
อ๋อ
นี่ครับ เรื่องก็ประมาณนี้ครับป่าออดที่เล่าให้ฟัง
ครับ สนุกสนุก สนุกมากคุณต้นเล่าดีเห็นมีแฟนคลับเพื่อนๆในห้องสนทนาบอกว่าไม่เคยผิดหวังในการฟังต้นเล่า
ครับ ผม ครับ อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ ขอบคุณคุณต้นเช่นกันนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณป่าออดเช่นกันนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับป่าออด
เช่นกันครับคุณต้น
ครับสวัสดีครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับ